ก็ดีใจแล้วก็ ยินดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ได้มาได้มา ก็ดีใจมากๆแล้วก็งานนี้ยิ่งใหญ่มาก
ร้องเพลง
อ๋อใช่แล้วก็ พยายามหาเพลงที่เราไม่ไม่เคยร้องมามาร้องครับก็เพลงที่ร้องไปล่าสุดว่าอีเรื่องเล่าของเจ้าหญิงครับก็ รู้สึกรู้สึกรู้สึกชอบเพลงเพราะว่าเพลงเพราะ
ถ้าคุณว่าอยากจะของ กินประมาณไหนอะไร
อ่า ก็ตัวที่ตัวที่ผม ชื่นชอบแล้วก็เป็นตัวชูของ Armani เลยครับก็ Armani Sì เอ่อ Passion Armani Sì Passione Intense นะครับ Passione Armani Sì Armani Sì Passione ครับคือคือตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นกลิ่นกลิ่นเขาจะค่อนข้างที่จะ unique แล้วก็แล้วก็อย่างที่พูดกันบนเวทีนะจะมีความหอมแบบเอ่อ floral เป็นแบบ เหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้แต่ว่าเป็นทุ่งดอกไม้ jasmine อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวแล้วก็จะมีความเป็น standard เป็นกลิ่น standard มีความเป็นแบบมี ambery อยู่ด้วยเพราะ ambery มันก็เป็น standard ของน้ำหอมอยู่แล้วครับแล้วก็ตบท้ายด้วยเขาเรียกว่าตัว แก้เลี่ยนความหอมอะไรแก้เลี่ยนความหวานด้วยด้วยกลิ่น woody เขาจะกลิ่น woody เนี่ยจะมาตอนท้ายหลังจากที่เราได้ได้ไปฉีดของไปใช่ครับซึ่งตัว woody เนี่ยก็จะทำให้ตัวน้ำหอมเนี่ยเขาเรียกว่ากลิ่นติดทนนานมากขึ้น
ก็เป็นผักชี ชอบผักชีแน่นอน
อ่าใช่แล้วใช่แล้วกลิ่นกลิ่นจากคนกลิ่นจะค่อนข้างมีความเฉพาะ กลิ่นความรักก็กลิ่นไหนก็ได้เลยกลิ่นไหนก็ได้ที่ ที่เราสูดลงไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เรา relax เราชื่นชอบเรารู้สึกว่าน่าค้นหา รู้สึกว่าอยากรู้ว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นอะไร ก็น่าจะเป็น Scent of Love
ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วอยากของอยากได้ของขวัญอะไร
ของขวัญที่จริงไม่ไม่ได้อยากได้อะไรพิเศษครับก็อยากใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักมากกว่า ครับ
เขาอยากจะพูดแบบว่าคำหวานให้กับแฟนอะไรบ้าง
ก็ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆที่คอย support ก็คอย ติดตามเราตลอดถึงแม้ว่าเราจะหายไปหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็คอยเขาก็เข้าใจตลอดก็ขอบคุณที่ยังคอยติดตามเราชื่นชอบเราก็คอยเขาเรียกว่า support เราในในทุกๆด้าน ขอบคุณมากครับรักทุกคนมากครับ
แล้วให้บอก ฝากงานต่างๆที่ไหนอะไรยังไงควร
ก็ขอฝากงาน BTRIUM นะครับ Sense of Love นะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์มากมายมี Product มากมายเลยนะครับผมวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนในนามของ Armani นะครับผมก็เป็นน้ำหอมอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีมากๆแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนถ้าได้ลองใช้ก็น่าจะชื่นชอบมากก็ขอฝากงาน BTRIUM ด้วยนะครับที่ Central World ครับ
อัปเดตเลย
เอ่อผมเพิ่งปิดกล้องผมเพิ่งปิดกล้องไปเรื่องแฟนที่เราแพทย์สมัยครับเพิ่งปิดกล้องไปครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี fan meet ต่างๆแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวรอกำลังรอเปิดกล้องเรื่องสมัยครับอยู่ที่เคยได้ทำก็ตอนนี้อยู่กำลังแบบอยู่ขั้นตอนขั้นตอนเบื้องหลังกำลังเตรียมตัวอยู่อย่างอย่างหนักพอสมควร
มีความตื่นเต้นไหม
เอาส่วนส่วนตัวตอนแรกไม่รู้จักพี่จ๋าตอนแรกไม่รู้จักพี่จ๋าแล้วก็พอพอมารู้จักแล้วก็รู้สึกว่า เป็นเกียรติมากๆเป็นเกียรติมากๆที่ที่ได้ร่วมงานกับกับพี่จ๋าพี่จ๋ายศครับก็เออพี่เขาดูแลดูแลเราดีมากๆดี ดีเรียกว่า ดีเกินดีดีแบบดีสุดๆเนี่ยครับดีจนเราแบบเออเกรงใจแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากสร้างผลงานให้ให้พี่จ๋าชื่นใจแล้วก็ชื่นชอบเพราะว่าเออเอาจริงพี่จ๋านี่เป็นเรื่องเขาเรียกว่านี่เป็น เรื่องแรกของพี่จ๋าด้วยครับที่ได้ทำที่ได้ทำซีรีส์บอย นะครับก็ เออ รู้สึกอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พี่จ๋าเขาเรียกว่ามี passion กับการทำงานในในซีรีส์เรื่องบอยนี้เลยครับก็อยากรู้ว่าอยากจะรู้สึกรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกว่าเฮ้ย สายงานของพี่จ๋าที่เกี่ยวกับเป็นละครแบบละครเลยแบบ เอามา co กับของของเราเนี่ยมันจะมันเป็นยังไงก็กำลังกำลังกำลังตื่นเต้นมาก
ตอนแรกเราก็ได้ยินกิตติศัพท์ถามว่าเราต้องความละเอียด การทำงานของจ๋า
โอ้คือคือโดย background เราไม่รู้จักเราไม่รู้จักเขาแต่ว่าพอรู้ว่าเขาทำเขาผลิตผลงานอะไรมาบ้างเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกว่าเออคืออย่างน้อย ต่อให้ไม่รู้จักเขาอ่ะเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่างานคือเราเราจะรู้จักเขาผ่านผลงานที่เขาสร้างขึ้นมาใช่ไหมพอเราเรา แล้วเราก็เสพผลงานเขา บ้างในบางบางเรื่องเนี่ยพอพอได้ดูผลงานเขาแล้วก็มันก็มันเหมือนกับเป็นที่ประจักษ์ว่าเออคือต่อให้เราไม่รู้จักคนที่เขาทำงานเบื้องหลังเราก็ต้องรู้ว่า กองกองเนี่ยเขาต้องทำงานละเอียดแน่เพราะว่าเราก็เหมือนกับเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาทำงานเบื้องหลังเบื้องหลังเขาจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพอถึงจะได้ผลงานระดับนี้ขึ้นมาพอพอมีผลงานระดับนี้ขึ้นมาก็รู้สึกว่าเออ พี่จ๋าได้เป็นคนที่หนึ่งเก่งมากสองคือละเอียดมากอย่างที่บอกสามคือต้องมีทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ดีมากๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีคนที่คอย support พี่เขาดีมากแล้วก็ connection อย่างพี่จ๋าก็คือดีมากเพราะอย่างนึงคือตัวพี่จ๋าเองนี่แหละคือ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็น จุดศูนย์รวมของของกองเลยเพราะว่าอ่า อ่างั้นจริงก็ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าผมผมเนี่ยจะเป็นคนที่ดื้อกับพี่เขาเพราะว่าพี่เขาเนี่ยชอบเลี้ยงอาหารทุกคนเลยทุกคนน่าเอ่อพวกพี่ๆน่าจะรู้แหละใครที่รู้จักพี่จ๋าเขาเขาเป็นคนที่ชอบเลี้ยงชอบนู่นนี่ใช่ชอบเลี้ยงอาหารชอบอะไรแบบว่า ผมมาชอบแอบสั่งอาหารด้วยตัวเองแล้วก็จะโดนพี่จ๋าแอบบอกว่าจิมมี่สั่งทำไมทำไมไม่บอกพี่เดี๋ยวพี่สั่งเองคือผมก็เกรงใจพี่เขาว่าบางทีบางทีเราก็คุมอาหารแล้วเราก็ เราก็กินยากคืออาหารที่เรา อาหารที่เรากินมันก็ต้องแบบ เออมันมันเรื่องเยอะนิดนึงอ่ะมันเรื่องเยอะนิดนึงคือยอมรับเลยว่าเรื่องเรื่องมากเรื่องการกินก็เลยไม่อยากจะให้พี่เขาลำบากว่าพี่เขาอยากสั่งอะไรมาก็สั่งให้คนอื่นได้แต่ว่าเดี๋ยวพอออกกองแล้วพี่เขาอาจจะจับทางได้อาจจะแอบสั่งสิ่งที่เราอยากกินได้พวกพี่จ๋าบอกว่า ไม่มีอะไรที่พี่หามาไม่ได้
อันนี้กิจกรรมเรื่องนี้ก็ได้เรื่องอาหารการกิน
ครับแล้วก็คือ คือซีรีส์เรื่องผมอย่างที่ทุกคนรู้ทำนายทายทัพต้องไปน่าจะต้องไปถ่ายในที่ที่เขาเรียกว่า ไม่ซีวิไลซ์ ไม่ซีวิไลซ์
กินอะไร
ไม่ซีวิไลซ์แต่ว่าเป็นที่ที่เป็นที่ที่เขาเรียกว่า ชนบทเพราะว่าตัวตัวละครมันจะต้องไปอยู่แบบนั้น
ธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
ใช่ซึ่งพี่จ๋าก็พูดดักคอเลยว่า อยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวลำบาก
เพราะว่า
คือพี่เขาก็สามารถที่จะ เสกแอร์ไปที่ไหนก็ได้ที่เขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเลยก็แบบเออเออได้ได้เลยครับพี่คือคือผมเวลาถ่ายผมจะเวลาผมออกกองผมจะผมจะลุยผมลุยมากๆเลยผม คือด้วยคือเราผ่านเขาเรียกว่า Last Twilight คือ หนักมากๆแล้วหนักมากๆคือตากแดดตากฝนตากลมฝุ่น
แค่นี้ก็
ทรายทะเล
ชิวๆแล้ว
ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ลุยหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าประมาณจ๋าก็น่าจะเป็นการร่วมงานที่ได้รับความประกันกลับไป
ฝากฝากหน่อยเริ่มเมื่อไหร่ เริ่มเมื่อไหร่
เริ่ม
เริ่มถ่ายทำอะไรยังไง
อ๋อไม่อันนี้อันนี้ไม่ไม่ทราบไม่ทราบนะครับไม่ทราบเลยเพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำงานเบื้องหลังอยู่ เพราะว่า
เราติดตามมันเนาะ
ใช่แล้วก็ทีมพี่จ๋าคือรู้คือเห็นเลยว่า พี่เขาคาดหวังแล้วก็ตั้งใจกับงานมากมากๆเลยครับ
โอเคขอบคุณมาก เรียบร้อย
แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ ครับเออมาก็เคยร่วมงานมาหลายเรื่องแล้วครับน้องก็เก่งขึ้นแล้วก็ทำงานด้วยก็สนุกมากๆครับส่วนน้องโอมก็ เรียกว่าเป็นเรื่องแรกที่เป็นตัวหลักคือน้องก็มีความพยายามมากแล้วก็ตั้งใจทำงานมากครับผมแล้วก็เออเวลาดูคือน้องน้องของคุณก็จะมีความน่ารักในแบบเฉพาะตัวของเขาแล้วก็เวลาถ่ายทำก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ผมคิดผมคาดผมคาดหวังว่าแฟนจะชื่นชอบในตัวในตัวน้องมาร์คโอมมากๆครับ ฮะ จะได้ดูเมื่อไหร่ ก็บอกบอกไม่ได้จริงบอกไม่ได้เพราะเราไม่รู้ เราไม่รู้คือปิดกล้องปุ๊บมันก็ต้องเขาเรียกว่าเขาก็ต้องเอาใช่เขาก็ต้องเอา footage ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องของคิวในการลงออนเนี่ยเราก็เราก็ไม่ทราบอันนี้เป็นเรื่องของแผนกบริหารเราก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าคือมั่นใจว่าสิ่งที่ออกไปคือเป็นสิ่งที่เราเล่นไปกับมาร์คแล้วก็สิ่งที่เราโอ้คือผมผมจะเข้ากับมาร์คเยอะเพราะว่าเราเราเล่นเพื่อนเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ก็ผมว่าน่าจะสนุกครับรวมถึงผู้คนอื่นๆด้วยน้องวิวแล้วก็มาร์คเอ่อน้องวิว น้องปู แล้วก็ตัวละครอื่นๆแล้วหลักๆก็จะมีประมาณนี้ผมคิดว่าทุกคนเต็มเต็มที่มากเพราะกองนี้ก็น่ารักมาก ปีนี้ครับปีนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ